นี่เป็นสภาพบ้านพักของนางประภัยพิษชาวชุมชนหัวสะพานเทศบาลนครนครราชสีมาหญิงคนนี้ถูกจับกุมไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมค่ะเพราะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการเปิดบัญชีม้าทำให้น้องชายที่ป่วยติดเตียงต้องอยู่บ้านหลังนี้เพียงลำพัง อย่างดีที่ยังมีเพื่อนบ้านคอยสลับหมุนเวียนสับเปลี่ยนมาป้อนข้าวป้อนน้ำให้นะคะ เพื่อนบ้านและอสมชุมชนหัวสะพานพัฒนาบอกว่านางประภัยพิษล้มป่วยจากความเครียดพักผ่อนไม่เพียงพอร่างกายซีกซ้ายเป็นอัมพาต แม้ว่าต่อมาจะฟื้นตัวได้บ้างแต่ยังไม่แข็งแรงเต็มร้อยกระทั่งมีคนชักชวนให้ไปทำงานค่ะอ้างว่าให้รายได้วันละสี่ร้อยบาท แต่ว่าภายหลังนางประภัยพิษเองกลับถูกหลอกให้ไปกดเงินและเปิดแอปพลิเคชันกระเป๋าเงินดิจิทัล มาทราบภายหลังค่ะว่าตำรวจได้ระบุว่านางประภัยพิษเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันในขบวนการบัญชีม้าแล้วก็ถูกจับกุมตอนนี้เพื่อนบ้านเป็นห่วงนะคะและมองว่าบัญชีม้ายิ่งทำให้ครอบครัวที่ยากจนตกอยู่ในที่นั่งลำบากยากยิ่งขึ้น
คืออย่ามาทำให้เขาเดือดร้อนอ่ะ ตอนนี้น้องเขาก็พิการอยู่อ่ะ ตอนนี้น้องเขาเดือดร้อนมากๆเลยอ่ะ อยากให้ช่วยสังคมช่วยโอ้อย่าไปทำ อันนี้เถอะเราก็รู้อยู่มันไม่ดี เนาะ มันสิ่งไหนไม่ดีเราก็อย่าไป จริงอยู่คนที่เขาทำเขาอาจอยากได้เงิน แต่เขาไม่คิดว่ามันจะผิดจริงหรือไม่จริงอย่างเงี้ย คนเราพิการเขาก็อยากได้เงินเพิ่มมันแหละ
อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดนครราชสีมาพร้อมเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดและเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการคนพิการลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือเยียวยาผู้ป่วยติดเตียงค่ะและเตรียมให้การช่วยเหลือด้านกฎหมาย โดยกรณีนี้ถือเป็นกรณีศึกษานะคะและก็จะเป็นบทเรียนสำคัญให้กับชาวบ้านว่าไม่ควรหลงเชื่อขบวนการหลอกเปิดบัญชีม้า
ครับคือตอนนี้เนี่ยคือถ้าถ้าท่านใดที่ที่รู้ว่าตัวเอง มีการเปิดบัญชีรับจ้างเปิดบัญชีอยู่นะครับ ก็ อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ไปปรึกษานะครับปรึกษาทางข้อกฎหมายเนี่ยกับทางสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ได้นะครับว่าตอนนี้ควรจะทำยังไงแต่ถ้าทางที่ดีเนี่ย ก็ ปิดบัญชีไปเลยนะครับอย่าให้คนร้ายเนี่ยเขาสามารถเอาบัญชีเนี่ยไปใช้ได้ นะครับอันนี้เบื้องต้นเนี่ยแนะนำว่าควรจะต้องปิดบัญชีไปเลยนะครับ
โฟกัสกับการวางแผนช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงค่ะระยะสั้นจะเน้นไปที่การช่วยเหลือเร่งด่วนทั้งการมอบเงินสงเคราะห์จัดหาอาสาสมัครเข้ามาดูแลช่วยเหลือในชีวิตประจำวันและประสานงานกับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่เพื่อดูแลสุขภาพอย่างใกล้ชิด ต่อมาระยะกลางจะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานยุติธรรมหาทางออกที่เหมาะสมสำหรับคดีของนางประภัยพิษและจะติดตามหาญาติพี่น้องที่สามารถเข้ามาช่วยเหลือดูแลเพิ่มเติมได้ ส่วนระยะยาววางแผนเอาไว้สองแนวทางค่ะ ทางเลือกแรกก็คือการจัดหาครอบครัวอุปการะที่พร้อมรับดูแลผู้ป่วยติดเตียงโดยจะนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ซึ่งผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากกองทุน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลอย่างต่อเนื่อง หรืออีกทางเลือกหนึ่งกรณีที่สอง ส่งต่อผู้ป่วยติดเตียงไปยังสถานสงเคราะห์ของกรมส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เพื่อให้ได้รับการดูแลและฟื้นฟูทั้งทางร่างกายและจิตใจค่ะ